สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่า e หรือว่าจำนวนธรรมชาตินั้นนะ เป็นจำนวนอตรรกยะ นะ e นะตำราบางเล่มก็บอกว่ามีค่าเป็นนะ ซิกมา n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite หนึ่งส่วน n factorial นะ หรือกระจายออกมาแล้วก็หนึ่งส่วนศูนย์ factorial บวกหนึ่งส่วนหนึ่ง factorial บวกหนึ่งส่วนสอง factorial ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่า e ตัวเนี้ยเป็นจำนวนอตรรกยะ จำนวนธรรมชาติ e e เป็นค่าคงตัวทางคณิตศาสตร์ที่เป็นฐานของลอการิทึมธรรมชาตินะ log x ฐาน e e มีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด สามารถนิยามได้หลายวิธีนะตำราบางเล่มก็นิยามในเทอมของลิมิตนะลิมิต x เข้าใกล้ infinite หนึ่งบวกหนึ่งส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง x ลิมิตตัวนี้ก็มีค่าเป็น e บางทีก็พูดในแง่ของลิมิตของลำดับ นะลำดับหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง n นะ ลู่เข้าสู่ e นะ หรือบางทีนะประยุกต์ในฟิสิกส์อาจจะมองเป็นลิมิตของเวลานะเมื่อเวลา t เข้าใกล้ศูนย์นะหนึ่งบวก t ทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วน t ก็มีค่าเป็น e ในคลิปหมายเลข แปดสิบสี่นะนิทานคณิตศาสตร์นะ e เกิดก่อนล็อกคลิปหมายเลข แปดสิบห้านะนิทานคณิตศาสตร์นะ ในที่นี้ก็ย้อนกลับกันล็อกฐาน e เกิดก่อนตัว e สนใจก็ไปดูได้นะในสองคลิปนี้ ในวิชาแคลคูลัสเนี่ยอนุกรมเทเลอร์ e กำลัง x มีสูตรเป็นนะหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองส่วนสอง factorial บวก x กำลังสามส่วนสาม factorial ไปเรื่อยๆนะ ซิกมา n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite x กำลัง n ส่วน n factorial พอ x เป็นหนึ่งนะ ตัวนี้ก็คือตัว e นะอันนี้ก็คืออยู่ที่หน้าปกคลิปนะว่า ตัว e นั้นนะนะมีบทนิยามอยู่หลายความหมายนะ ก็สนใจก็ไปดูได้นะถ้าดูในแง่ของอนุกรมเทเลอร์ก็ไปดูคลิปหมายเลข หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะถ้าอยากดูนิทานคณิตศาสตร์นะ e เกิดก่อน log หรือ log เกิดก่อน e ก็ไปดูคลิป สองคลิปข้างต้นได้ ในคลิปนี้ก็จะเน้นที่ การพิสูจน์ว่า e เป็นจำนวนอตรรกยะ นะการพิสูจน์นะก็สมมุติ e เป็นจำนวนตรรกยะ ก็แปลว่าเป็นเลขเศษส่วน เพราะฉะนั้นมี ab ที่ทำให้ e เท่ากับ a ส่วน b นะ ab เป็นจำนวนเต็มบวกนะ แล้วก็ จี ซี ดี ab เท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็นะ มองง่ายๆคือเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะ ให้ x เท่ากับนะ b factorial คูณกับ e ลบด้วย sigma n ตั้งแต่ศูนย์ถึง b หนึ่งส่วน n factorial นะ จะเห็นว่า e นั้นนะนะเป็นผลบวกตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite ตัวนี้หยุดแค่ตัว b นะ เพราะฉะนั้นนะมันก็เลยมีค่าเป็นบวก x ก็เลยมากกว่าศูนย์ x เท่ากับ b factorial คูณ ตัวนี้เราแทน e ด้วย a ส่วน b แล้วนะ การพิสูจน์ว่า e เป็นจำนวนอตรรกยะนะในคลิปหมายเลขหกร้อยสี่สิบเก้าก็พิสูจน์ให้ดูอีกแบบหนึ่งนะก็ไปเปรียบเทียบได้สองวิธีนะชอบแบบไหนจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อก็เลือกได้นะ ก่อนหน้านี้ก็นะพิสูจน์แบบที่หนึ่งในคลิปนี้ก็พิสูจน์แบบที่สองนะ อ่านะเดี๋ยวจะต่อจากบรรทัดนี้ละ x เท่ากับ b factorial คูณนะแทน e ด้วย a ส่วน b แล้วนะตัวนี้เหมือนเดิม คูณเข้ามานะ b factorial นะ หารด้วย b เฉยๆก็เหลือ b ลบหนึ่ง factorial b factorial ตัวนี้เข้ามาในซิกมาละนะ ในซิกมานี้ก็มองว่า n มีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึง b นะ ก็แปลว่า b factorial หารด้วย n factorial ลงตัวเป็นจำนวนเต็มทุกค่า นะอันนี้ก็เป็นผลบวกของจำนวนเต็มนะ แปลว่าพจน์นี้นะเป็นจำนวนเต็มแล้วนะ ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มบวกเห็นชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นนะรวมกันก็เป็นจำนวนเต็มนะเพราะฉะนั้น x เป็นจำนวนเต็ม และมากกว่าศูนย์ ถัดไปนะ อันนี้ก็เอาไว้อ้างอีกนะอันที่สอง x เป็นจำนวนเต็มและมากกว่าศูนย์ นะ เดิมเรามีตัวนี้อยู่นะอ้างใช้อีกครั้งหนึ่ง x เท่ากับ b factorial นะคูณ e ลบด้วย sigma ตัวนี้เราแทนค่า e ด้วย sigma n ตั้งแต่ศูนย์ถึง infinite หนึ่งส่วน n factorial นะ พจน์นี้ลบทิ้งด้วยพจน์นี้ ก็จะเหลือพจน์เริ่มต้นที่ b บวกหนึ่งถึง infinite มันหักล้างกันไปแล้วนะก็เริ่มต้นที่ b บวกหนึ่งถึง infinite นะ b เข้ามาคูณละ เพราะฉะนั้นตอนที่ n มากกว่าหรือเท่ากับ b บวกหนึ่งนะสนใจกรณีนี้เพราะว่านี่มันเริ่มต้นที่ b บวกหนึ่งใช่ไหม เราก็ดูกรณีที่ n มากกว่าหรือเท่ากับ b บวกหนึ่ง กระจายตัวนี้ออกมา b factorial ก็ b คูณ b ลบหนึ่งคูณ b ลบสองจนกระทั่งสาม สอง หนึ่งคูณกัน n factorial ก็ n n ลบหนึ่ง n ลบสองอันนี้แวะกลางทางนิดหนึ่ง b บวกหนึ่ง b b ลบหนึ่งแล้วก็สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเอา b ตัวนี้กับพจน์นี้ตัดกัน นะ ข้างบนข้างล่างตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตัดทิ้งไปแล้วนะเหลือหนึ่ง ตัวนี้นะ หนึ่งส่วน n มันก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งส่วน b บวกหนึ่ง หนึ่งส่วน n ลบหนึ่งมันก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย n n ลบหนึ่ง n ลบสองจนกระทั่งถึง b บวกหนึ่งพอคูณกันแล้วเนี่ยนะกับเศษเป็นส่วนมันก็ต้องน้อยกว่าตัวนี้เนี่ย มีทั้งหมดกี่พจน์หนึ่ง สอง สามจนกระทั่งถึงพจน์นี้ก็แปลว่าจำนวนพจน์เท่ากับ n ลบ b บวกหนึ่งนะ บวกด้วยหนึ่ง ตัวนี้ก็เลยน้อยกว่าหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งยกกำลัง n ลบ b เพราะฉะนั้น x น้อยกว่าซิกมาตัวนี้นะ n ตั้งแต่ b บวกหนึ่งถึง infinite หนึ่งส่วน b บวกหนึ่งยกกำลัง n ลบ b เราปรับค่า subscript นิดนึงย้าย b ตัวนี้มาที่นี่ n ลบ b เริ่มที่หนึ่งต่อไปนะแทนค่า k ด้วย n ลบ b นะเริ่มที่หนึ่งแล้วนะ n ลบ b คือตัว k ตัวนี้ก็คือนะผลบวกนะอนุกรมเลขาคณิตเรียนกันในชั้นม.ปลาย พจน์แรก หนึ่ง ลบด้วยอัตราส่วนร่วม นะลู่เข้าแน่นอนนะเพราะว่าหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งมากกว่าศูนย์น้อยกว่าหนึ่งจัดรูปแล้วก็เหลือหนึ่งส่วน b น้อยกว่าหนึ่งเราก็เลยนะได้ข้อสรุปว่านะ จากสองนะ x มากกว่าศูนย์และเป็นจำนวนเต็มจากสมการสาม x น้อยกว่าหนึ่งเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีจำนวนเต็มอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง ก็แปลว่าที่สมมุติไว้เป็นเท็จ นะเพราะฉะนั้น e ต้องเป็นจำนวนอตรรกยะ นะก็เน้นอีกครั้งหนึ่งนะการพิสูจน์ว่า e เป็นจำนวนอตรรกยะ มีสองวิธีนะ จริงๆมีมากกว่าสองวิธีแหละนะแต่นี้ก็แนะนำสองวิธีคือในคลิปนี้แล้วก็ในคลิปหมายเลขหกสี่เก้า สนใจก็ไปเปรียบเทียบวิธีกันได้ว่านะชอบแบบไหนหรือถนัดแบบไหน อ่ะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ